สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับกลับเข้ามาสู่คอร์ส Facebook ในวิดีโอ EP ที่ 17 นะครับในวิดีโอ EP นี้นะครับผมจะมาแชร์ trick นะครับที่เขาบอกว่ายิง 100 บ้านนะครับแต่ว่าเราจะใช้งบแค่ 2-3,000 เรื่อง100 บ้านเนี่ยผมเคยสอนไปแล้วเนาะแต่เป็นแชร์ trick แต่ว่ามันมีเงื่อนไขอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยนะมันไม่ได้แปลว่าเฮ้ยเซตตามนี้แล้วมันจะได้ตามนี้นะครับแต่ว่าเงื่อนไขง่ายๆเลยนะครับในคลิปนี้ในวิดีโอ EP นี้เนี่ยอย่างแรกเลยคือสินค้ามันจะต้องดีนะครับรองลงมาคือคอนเทนต์คุณต้องได้ นะครับอ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวมาลองดู trick ที่จะสอนใน EP นี้กันครับเบื้องต้นนะครับเราก็มาลงสนามจริงกันนะครับอย่างที่ผมบอกว่าสินค้าต้องดีนะครับคอนเทนต์ต้องได้อันนี้ต้องมีปัจจัย2ตัวนี้ก่อนนะถ้า2ตัวนี้ไม่ผ่านอย่าไปหวังว่าวันละ100บ้านจะทำได้ด้วยงบแค่ 2-3,000 นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็ลอง test เรื่องคอนเทนต์ง่ายๆก่อนนะครับก็ผมเคยสอน trick นี้แล้วนะก็คือการเอาคอนเทนต์หลายๆแบบนะครับมาโพสต์ลงหน้าแฟนเพจแล้วก็เอามายิง ad แบบการมีส่วนร่วมก่อนอาจจะปักหมุดไว้ก็ได้นะครับแล้วก็ลองยิง test การมีส่วนร่วมก่อนถ้าเกิดว่ายิงแบบการมีส่วนร่วมแล้วราคาต่อการมีส่วนร่วมมันถูกนะครับเราก็สามารถที่จะเอาคอนเทนต์นั้นมายิง ad แบบข้อความได้ก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้ผมลองยิงไว้แล้วนะครับ1ตัว ก็มีการ test ตัวในส่วนของคอนเทนต์เอาไว้นะครับอันนี้ test ไว้วันละ500บาทเห็นไหม ได้ 0.21 ก็คือต้นทุนต่อผลลัพธ์ก็คือ21สตางค์ถือว่าถูกมากนะอย่างบางครั้งก็อาจจะอยู่มา10กว่าด้วยอันนี้คือคอนเทนต์ดีครับคอนเทนต์ดีเนี่ย ประกอบด้วยอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวไปให้ดูนะครับ โพสต์ที่ได้21สตางค์ คือโพสต์นี้เลยอันนี้ของผมเป็นธุรกิจร้านอาหารนะครับร้านกาแฟคาเฟ่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากจะให้คนคลิกเยอะแน่นอนครับรูปมันจะต้องสวยถูกไหมครับมันจะต้องมีหลายมุมหลายมิติแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับเป็นสินค้านะครับมันก็มีไอเดียในเรื่องของการทำคอนเทนต์ซึ่งผมเคยแชร์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็ลอง test ดูนะครับปัจจัยอย่างที่1คือ test คอนเทนต์ก่อนด้วยการยิง ad แบบการมีส่วนร่วมดูสักวันถึง2วันถ้าเกิดได้ราคาต่อผลลัพธ์ที่ถูกแสดงว่าเฮ้ยคอนเทนต์ใช้ได้แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมใส่ปุ่มส่งข้อความที่โพสต์ด้วยนะครับถ้าจะเอาโพสต์เนี้ยมายิง ad แบบข้อความต่อ อ่ะขั้นต่อมาครับเมื่อเราได้โพสต์ที่ราคาถูกแล้วสมมุติเราได้โพสต์นี้เป็นราคาถูกแล้วเราก็จะต้องสร้าง ad ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับโดยเลือกวัตถุประสงค์ข้อความแล้วเลือกยิงไปที่โพสต์นั้น แล้วรอดูว่าราคาต่อข้อความเนี่ย มันพอได้ไหมถ้าราคาต่อข้อความมันพอได้นะครับมันเป็นราคาที่เราพอรับได้อย่างอันเนี้ยอยู่ประมาณ 20-30 บาทอ่ะถือว่าถูกสำหรับผมแล้วขั้นตอนที่3เนี่ยเราจะต้องทำการโคลนครับ โคลน ad ตัวนี้ขึ้นมาโดยการกดสร้างซ้ำแต่มันจะมี trick ที่จะต้องใส่ตอนโคลนคือสมมุติว่าเราตั้งงบที่จะทำ100บ้านถูกไหมครับผมใช้งบแค่ประมาณ 2-3,000 บาทสมมุติว่าใช้งบประมาณ 3,000 แล้วกันผมอาจจะต้อง clone ad ขึ้นมาสัก20 ตัวซึ่งเดี๋ยวผมจะยิงตัวละ150 20 ตัวมันก็จะ 3,000 พอดีนึกภาพไหมครับสมมติว่าผมกดสร้างซ้ำนะครับมันก็จะยิง ad แบบข้อความไปที่โพสต์นั้นแต่ใน ad 20 ตัว trick ที่เป็นหัวใจสำคัญนะครับของ trick นี้เลยคือเราจะต้องมาแก้กลุ่มเป้าหมายครับโดยเลือกใส่กลุ่มเป้าหมายหรือความสนใจเนี่ยแค่ ad ละ1ตัว เช่นอย่างอันเนี้ยมันมีความสนใจเพียบเลยเราก็จะต้องไปกดสร้างใหม่แล้วใส่ความสนใจลงไปแค่อันเดียวนะครับต่อ1ตัวซึ่งเราจะยิงแค่ตัวละ150 บาท นะครับอันนี้ต้องไปแก้ในส่วนของ ยอดเงินด้วยนะครับ ตัวละ150เราจะทำ20ตัวประมาณนี้ แล้วก็เปิดเป็น CBO ไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกลุ่มเป้าหมายจะต้องใส่แค่1 1เท่านั้นส่วนช่วงอายุใส่กว้างๆไว้ก่อนก็ได้ แต่ไม่แนะนำให้กว้างจนเกินไปนะเราจะต้องดูช่วงอายุที่เหมาะสมกับตัวสินค้าหรือบริการเราด้วยแล้วเดี๋ยวถึงเวลาค่อยมาแก้ช่วงอายุอีกทีหนึ่งภาษานะครับจำเป็นต้องใส่นะครับถ้าเป็นไปได้เลือกเป็นภาษาไทยไปเลย แต่ว่าทริคที่จำเป็นจริงๆคือจะต้องใส่ความสนใจแค่อันเดียวนะ สมมุติว่าเรามีแคมเปญ20 แคมเปญถูกไหมครับ ad 20 ตัวเราก็ต้องใส่20 ความสนใจใน ad แต่ละตัวยิงไปตัวละ150เสร็จแล้วกดเผยแพร่นะครับแล้วรอดูผลสัก1วัน ถ้าใน20ตัวนี้ตัวไหนทำงานไม่ดีกดปิดแล้วรวมเงินไปที่ตัวที่ดีเช่น ปกติทุกตัวจะได้150บาทถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีตัวใดตัวหนึ่งทำงานไม่ดีก็แสดงว่าจะต้องมีการปิดตัวใดตัวหนึ่งแล้วเอาเงิน150ไปเพิ่มให้ตัวใดตัวหนึ่งเป็น300เป็น450เป็น500ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเหลือ ad ตัวที่ทำเงินที่สุดดีที่สุดแล้วหลังจากนั้นใช้วิธีเดิมเลยครับโคลนแล้วสร้างใหม่แล้วยุบรวม ทริคเลยนะโคลนสร้างใหม่แล้วยุบรวมโคลนสร้างใหม่แล้วยุบรวมวนอยู่แบบนี้ครับ อันนี้คือวิธีการทำ100บ้านครับถ้าทำแบบนี้ได้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะเรายิง ad วันละ 3,000 ถูกไหมครับ สมมุติว่าได้ข้อความละ30 บาทแล้วกัน30 บาทเนี่ยอย่างน้อยถ้า ad 1ตัวนะครับมันมี150 บาทถูกไหม เราได้ ad ละ5ข้อความเอา5คูณ20เข้าไปครับอย่างน้อยคุณจะได้100 inbox ต่อวันเป็นอย่างน้อยนะแต่ถ้ามันถูกกว่านั้นสมมุติได้ข้อความละ10 กว่าบาทเงี้ยเราอาจจะได้เกือบ200 inbox ต่อวันเลยนะครับอันนี้เป็นสมการที่คิดกันอย่างง่ายๆตำแหน่งการจัดวางแนะนำให้เลือกเป็นกำหนดเองแล้วเลือก feed อย่างเดียวก็ได้ครับเพราะว่าเงินเราน้อยบังคับโชว์ไปเลยไม่ต้องเลือกเป็นตำแหน่งอัตโนมัติเพราะว่าสุดท้ายเฟซจะเอาไปโชว์ในตำแหน่งที่มันไม่ค่อยมีใครสนใจอยู่ดีอันนี้เป็น trick ง่ายๆนะครับ กลุ่มเป้าหมายละ1ใส่ภาษาใส่ช่วงอายุกว้างๆแล้วถึงเวลายิงไปก่อนตัวไหนไม่ดีปิดยุบรวมตัวไหนไม่ดีปิดยุบรวมแล้วเหลือตัวที่ดีเสร็จปุ๊บเอามาโคลนต่อแล้วทำแบบนี้อีกขยายเงินไปปิดยุบรวมทำแบบนี้นะครับวนซ้ำๆไปเรื่อยๆสมมุติตัวนี้เริ่มวิ่งไม่ดีละ โคลนเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายใส่แค่กลุ่มละตัวแล้วก็ปิดยุบรวมทำแบบนี้นะครับอ่ะจบแล้วนะครับสำหรับทริคง่ายๆก็ก่อนจากกันนะครับฝากช่องทางการติดตามไว้นะครับช่องทางที่1ก็จะเป็นในส่วนของ Channel Nattawut Puphet นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญคือคอมเมนต์คำว่าขอบคุณด้วยเพื่อนๆคนไหนไม่รู้จะเริ่มการยิง ad Facebook จากตรงไหนนะครับให้มาที่ playlist นะครับแล้วมาที่สอนลงโฆษณา Facebook Ad ปี 2021 นะครับอันนี้จะรวมหมดเลยเป็นโอ้โหผมน่าจะทำมาสัก 5-60 EP ได้แล้วไปดูได้เลยครับสอนตั้งแต่สร้าง Fanpage นะครับแล้วก็ช่องทางที่2จะเป็นในส่วนของ Line @nattawut854 follow ไว้ไม่เสียหายเวลามีคอร์สฟรีเวลามีวิดีโอใหม่จะ broadcast ให้ได้เรียนก่อนนะครับแล้วก็ช่องทางที่3นะครับจะเป็นในส่วนของ Fanpage นะครับ Nattawut Puphet เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดให้เห็นโพสต์ก่อนหรือว่า See First ด้วยแล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะครับ ในส่วนของ Facebook ส่วนตัวนะครับ Nattawut Puphet ชื่อภาษาไทยเฉยๆถ้าเป็น Fanpage จะมีภาษาอังกฤษต่อท้ายนะครับอันนี้ถ้าเพื่อนไม่เต็ม add friend มาได้กดเป็นรายการโปรดให้ด้วยแล้วกันก็มา follow กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆมือใหม่ในการยิงโฆษณานะครับสวัสดีครับ